คือถ้ายังไม่ต่อแบตเตอรี่นะครับ แรงดันขาออกจะอยู่ที่ สิบสามจุดแปด โวลต์ ก็นี่เลย สิบสามจุดแปด
Tech for you.
อันนี้คือแบตเตอรี่ที่ผมชาร์จเต็มแล้วนะ ผมเคยใช้เครื่องชาร์จนะครับ ชาร์จเต็มแล้วค่อยนำมาใส่รถอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเคยเจอตอนนั้นคือแบตหมดเกลี้ยงเลย เหลือแค่สองโวลต์เอง ตอนนี้ผมก็ชาร์จแล้วก็วิ่งไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ก็อยู่ที่ ก็คือ สิบสอง โวลต์ อันนี้ผมจอดไว้ประมาณ สอง วัน ซึ่งนะครับก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ปลดปลดตัว smart gauge ออกนะครับ ซึ่งผมติดตั้ง smart gauge อยู่ เนี่ยจะมี smart gauge อยู่ตัวนี้ อันนี้ผมปลดออกแล้ว ก็คือผมไม่ได้เสียบ ถ้าเสียบนี้จะกินกระแสไฟอยู่นะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดู จะกินกระแสไฟอยู่นะ ตอนนี้กินกระแสไฟเท่าไหร่ ต้อง zero ใหม่ นะเนี่ย จะกินกระแสไฟอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ มิลลิแอมป์ อันนี้คือไม่มีอะไรเดิมๆของรถนะ ล็อกรถแล้ว เนี่ยเราจะจอดรถแบบนี้ไปประมาณแล้วแต่กี่วัน สามสี่ วันก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้ผมจะไปเสียบ smart gauge ว่าจากกระแสตัวนี้จะเปลี่ยนไหมนะครับ อันนี้ผมเสียบ smart gauge เห็นไหมครับ กินกระแสไฟอยู่ที่ สองร้อย มิลลิแอมป์เดี๋ยวผมล็อกรถ นะครับ เมื่อ smart gauge ดับไปแล้ว แล้วก็ อยู่ในสภาวะ standby คืออันนี้คือล็อกรถแล้วนะครับ สังเกตการกินกระแสจะอยู่ที่ แปดสิบ เก้าสิบ มิลลิแอมป์ เยอะกว่าตอนไม่เสียบ smart gauge นะ ถ้าเสียบ smart gauge จะกินอยู่ เก้าสิบ แปดสิบ มิลลิแอมป์ แต่ถ้าไม่เสียบก็จะกินอยู่แค่ ยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ ก็ทำจะทำให้สิ้นเปลืองแบต เพราะฉะนั้นสำหรับรถใครที่มีอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ก็ถอดออกให้หมดนะ ไม่งั้นเขาก็จะกินกระแสแบตเตอรี่ไปเรื่อย เมื่อเราจอดรถนะครับ ทีนี้ก็มาถอดแบตเตอรี่ไปซ่อมกันไปฟื้นฟูกัน โดยอันดับแรกก็ถอดขั้วลบออกก่อนนะครับ เพื่อความถูกต้องแล้วก็ป้องกันการ spark ของไฟจากแบตเตอรี่นะ ก็คลายน็อตออกหน่อยนึงก็ใช้ประแจเบอร์สิบนะครับ เป็นเบอร์สิบนะ ก็ปลดออก ก็อาจจะเก็บไว้หน่อยดีๆหน่อยนะครับ อ่า ประมาณนี้ จากนั้นก็ค่อยถอดขั้วบวกออก ก็คลายหน่อยหนึ่ง ประมาณนี้ จากนั้นก็คลายตัว ตัวล็อกแบตเตอรี่นะครับเป็นเบอร์สิบเหมือนกัน คลายออก ทั้งสองฝั่งเลย คลายตัวเดียวก่อนออกก็ได้ อันนี้ผมใส่ไว้กันความร้อนจากเครื่องยนต์มา แผ่ใส่สู่ แบตเตอรี่นะฮะป้องกันน้ำกรดน้ำกลั่นแห้งนะครับ อันนี้เขาก็จะมีล็อกอย่างนี้นะครับเอาล็อกออก นี่ก็คลายออกไป ก็เก็บไว้ ก็หิ้วออกมาเลยนะครับมีหูหิ้วอยู่แล้ว หิ้วมา อันนี้ก็เก็บไว้ นะครับ การฟื้นฟูแบตนะครับจะเป็นพัลส์ก็คือใช้ความถี่ในการสไลด์ซัลเฟตออกจากแบตเตอรี่เพราะฉะนั้นต้องถอดขั้วแบตเตอรี่ออกนะครับเพื่อป้องกันระบบไฟเสียหายนะวงจรอิเล็กทรอนิกส์ของรถยนต์เนี่ยถ้ามีความถี่ไปรบกวนก็จะทำอันตรายนะครับโดยเฉพาะพวกกล่อง อี ซี ยู กล่อง เอ็ม ซี ยู เนี่ยเพราะฉะนั้นเราถอดขั้วแบตเตอรี่ออกดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะถ้ากล่อง อี ซี ยู เสียหายขึ้นมานี่เรื่องใหญ่เลยนะครับอันนี้เป็นที่จอดรถห้องเช่านะไม่ใช่บ้านนะครับเพราะฉะนั้นปลั๊กไฟก็อยู่ไกลก็ไม่สะดวกเอาเครื่องชาร์จเครื่องฟื้นฟูมาทำตรงนี้ก็อาจจะหายหายทั้งแบตหายทั้งเครื่องได้นะครับเพราะว่าไม่ใช่บ้านส่วนตัวเป็นห้องเช่าเพราะฉะนั้นก็ยกแบตเตอรี่ไปทำที่ห้องดีกว่านะครับเพราะใช้เวลานานนะประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงกว่าจะเสร็จนะครับการ repair การฟื้นฟูแบตเตอรี่เนี่ย แต่ถ้าเป็นบ้านก็สะดวกดีทำตรงนี้เลย โอเคครับอันนี้ผมก็ถอดแบตออกแล้วทีนี้ก็ไปดูการทำงานของระบบฟื้นฟูกันว่าเป็นยังไง อันนี้แบตเตอรี่ผมใช้รุ่น Panasonic รุ่น หกสิบห้า บี ยี่สิบสี่ แอล ก็คือ สิบสอง โวลต์ ห้าสิบสอง แอมป์อาวร์ ซึ่งแบตเตอรี่รุ่นนี้เขาจะมี ตัวตรวจวัดสภาพของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ก็คือมีสีแดงสีขาวแล้วก็ สีน้ำเงินก็คือถ้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ยก็คือแบตเตอรี่เต็มแล้วก็สภาพปกติสีขาวคือไฟเริ่มอ่อนนะครับแบตเตอรี่เริ่มอ่อนแล้วก็ ชาร์จให้เต็มส่วนสีแดงนี่คือแบตเตอรี่เสื่อมแล้วก็คือต้องเปลี่ยนใหม่ต้องเปลี่ยนลูกใหม่เลยถ้าขึ้นสีแดงนะครับตรงตาตาแมวเขาเรียกตาแมวใช่ไหมอันนี้ตอนนี้จะเป็นสีขาวผมชาร์จเต็มนะนะผมชาร์จหลายชั่วโมงเลยสิบกว่าชั่วโมงนะแต่ตรงตาแมวเนี่ยไม่ขึ้นสีน้ำเงินยังเป็นสีขาวสีขาวแจมน้ำเงินหน่อยๆก็คือจะไม่เป็นน้ำเงินเข้มนะก็บ่งบอกว่าแบตเตอรี่ตัวนี้เสื่อมสภาพแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาลองฟื้นฟูดูมาซ่อมฟื้นฟูดูนะครับคือสีแดงก็เป็นบวกนะขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ ดำก็เป็นลบ นะก็จะมีพัดลมติดอยู่ชั่วหนึ่ง ก็จะบอกระดับแรงดันในแบตเตอรี่ทีนี้ผมจะฟื้นฟูก็คือจะซ่อมแซมเพราะว่าตัวตาแมวยังไม่ขึ้นสีฟ้าสีน้ำเงินก็ยังออกขาวอมฟ้าอยู่ อันนี้คือยังไม่ได้เสียบปลั๊กไฟนะครับเนี่ย ปลั๊กไฟยังไม่เสียบนะก็คือก็คีบที่ขั้วแบตเตอรี่เฉยๆ อันนี้เขาก็จะบอกอุณหภูมิภายในเครื่องไม่ใช่อุณหภูมิภายในแบตนะเพราะว่าเขาไม่มีเซ็นเซอร์วัดแน่นอน ก็จะทดสอบถ้า ถ้าใส่ผิดขั้วจะมี protect ไหมนะลองสลับขั้วดูนะครับขั้วลบขั้วนั่น นะครับเมื่อใส่ผิดขั้วเครื่องก็จะไม่ติดไม่ทำงาน อันนี้ผมหนีบแดงแดงเป็นลบดำเป็นบวกนะครับเครื่องก็จะไม่ทำงานนะ นะครับ อันนี้คือหนีบหนีบขั้วนะ แล้วถ้าต่อเสียบปลั๊กไฟ นี่เครื่องติดแล้วนะนี่คือเสียบปลั๊กไฟแล้ว แล้วถ้าเรา ช็อตอ่ะ นะครับ นะครับก็จะขึ้น อี โอ ก็คือ error นะครับก็คือมี protect นะมีวงจรป้องกันภายใน ก็คืออันนี้คือป้องกันแบบช็อตได้นะครับแล้วถ้าต่อผิดขั้วล่ะ นะครับก็ขึ้น error เหมือนกันก็คือมีวงจรป้องกันภายในเหมือนกัน นะ นี่ก็คือทดสอบสองอันคือช็อตช็อตวงจรแบบแบบช็อตวงจรเพราะความต้านทานภายในช็อตกันนะครับหรือต่อผิดขั้วก็จะมีระบบป้องกัน เครื่องตัวนี้จะมีระบบป้องกันอยู่เมื่อเราเสียบปลั๊กนะ นะครับ ทีนี้ก็จะเริ่มการซ่อมแซมเลย repair ฟื้นฟูเลยนะก็เสียบ แดงเป็นบวกนะครับ แล้วก็ดำเป็นลบ เครื่องก็จะวัด แรงดันแบตเตอรี่แล้วก็อุณหภูมิภายในเครื่องชาร์จ ก็อยู่โหมดนี้เนาะทีนี้ก็เปิด เปิดจุกนี้ออกนะครับอาจจะเก็บไว้ที่ไหนสักแห่งก็ระวังเรื่องน้ำกรดหน่อยนะ เพราะอาจจะเป็นกรดอยู่นะครับ นี่ก็เปิดระบายความร้อน ทีนี้ผมก็จะทำการ ทดสอบ วัดค่าความเข้มของกรดก่อน นะโดยใช้เจ้าเครื่องนี้ เป็นกู๊ดก็คือดีนะครับ ดีอันนี้สีดำขึ้นตรงนี้นะดำขึ้นกู๊ดดี ดีนะครับก็ขึ้นเป็นสีฟ้าเนี่ย ค่าความเข้มอยู่ที่ประมาณเกือบ หนึ่งจุดสาม ก็ทำการเสียบปลั๊กเข้าไปเลย ตอนนี้ยังอยู่โหมดชาร์จของขึ้นคำว่า car กับ truck อยู่นะครับเสียบปลั๊กไปเลย นะเมื่อเครื่องติดนะครับเมื่อเราเสียบปลั๊กแล้วเครื่องติดก็เขาจะทำงานที่เป็นชาร์จแบตเตอรี่ เห็นไหมครับก็จะขึ้น bar bar เปอร์เซ็นต์ก็จะขึ้นตีขึ้น เริ่มจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะ แรงดันชาร์จอยู่ที่ สิบสี่ จุดสาม โวลต์กระแสชาร์จอยู่ที่ เท่าไหร่ครับเมื่อกี้ หกจุดสี่ แอมป์นะทีนี้เราจะไม่ชาร์จผมจะไม่ชาร์จนะ เพราะว่าชาร์จก็เยอะแล้ว แรงดันแบตเตอรี่น่าจะเต็มอยู่ ผมจะทำการซ่อมแซมเพื่อจะสลายซัลเฟตข้างในแผ่นธาตุของตัวแบตเตอรี่นี้ เพราะว่าตัว ตัวตาแมวก็ยังเป็นสีฟ้าอมขาวอยู่ยังไม่เป็นฟ้าออกน้ำเงินเข้มนะครับ บ่งบอกว่าแบตเตอรี่ยังเสื่อมสภาพอยู่ ลองดูว่าจะสามารถซ่อมได้ไหมก็เราก็ปรับโหมดไปที่ Repair เลย เลือกไปเลย ก็จะขึ้นคำว่า พี ยู แอล คือ Pulse แล้วก็มี อาร์ อี พี คือ Repair กระพริบ ก็รอไปเรื่อยครับปล่อยปล่อยเครื่องทำงานไป นะตอนนี้เครื่องก็เริ่ม จะทำการ Repair ซ่อมแซมฟื้นฟูแบตเตอรี่แล้ว เดี๋ยวผมทำการวัดแรงดันตรงนี้ว่าออกมาเท่าไหร่ แรงดันขั้วแบตนะครับ ก็ออกมาอยู่ประมาณ สิบสี่จุดสาม โวลต์กระพริบด้วยนะก็คือไม่นิ่งนะครับเป็น สิบสี่จุดสาม โวลต์ ประมาณนี้ นิ้วชี้อยู่ที่เลข สิบสอง โวลต์ จะวัดกระแสไฟฟ้าด้วย วัดกระแสไฟฟ้า ดี ซี ก่อน ดี ซี แอม เซต zero นะครับแล้วก็คล้องวัด กระแสไฟฟ้าก็จะอยู่ที่ สองถึงห้า แอมป์ ประมาณ ห้าจุดสาม ห้าจุดสาม แอมป์สูงสุด ประมาณนี้วิ่งอยู่อย่างนี้ ทีนี้ก็จะวัดกระแสสลับ กระแสไฟฟ้าสลับอยู่ที่ประมาณ หกจุดสาม แอมป์ ประมาณนี้ หกจุดสาม แอมป์ ก็แสดงว่ามีทั้งกระแสไฟฟ้าตรงและก็กระแสไฟฟ้าสลับ ก็คือเป็นพัลส์นั่นนะครับ ก็คือเป็นความถี่ ไปกระตุ้นสลายซัลเฟตที่เกาะตามแผ่นธาตุข้างในนะอันนี้ก็คือเริ่มระบบแล้ว ก็ปล่อยไปที่เขาระบุในคู่มือคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่ก็ชาร์จที่แรงดัน สิบสี่ โวลต์ที่ผมวัดเมื่อกี้นี้ ก็เหมือนกับชาร์จปกตินะครับ แบตเตอรี่ก็เกิดความร้อนนะ สถานที่เราตั้งทำการ repair ฟื้นฟูแบตเตอรี่ขอให้เป็นที่โล่งนะที่โล่งที่ระบายอากาศได้ดีนะครับเพราะว่าจะเกิดไอน้ำกรดออกมา ถ้าเป็นไม่ได้ก็หากระมังหรือว่าถังน้ำนะครับมาแช่เอาน้ำแช่ ระบายความร้อนให้แบตเตอรี่ด้วยก็ดี นี่ผมก็จะปล่อยให้เครื่องทำงานไปทีนี้เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนะครับ